สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็เป็นคลิปประจำวันสิ้นเดือนนะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้นัดก็มาแนะนำรถไถเข้าใหม่นะครับรถไถรถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับราคาถูกท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับวันนี้นะครับมาแนะนำตั้งแต่รถเข้าใหม่คันแรกนะครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับสามสิบสี่แรงม้านะครับตัวนี้รถเดิมเลยนะครับสภาพยางก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหน้าหลังสีเดิมๆนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับอุปกรณ์สองชิ้นครับ ตัวนี้คลัตช์เดิมนะครับ ดูครับสีสันห้องโดยสารตรงนี้ก็จะเป็นคราบเหงื่อหน่อยครับถ้าใครซื้อแบบเก็บงานนะครับตัวนี้ก็ จะอยู่ที่ราคา สองแสน บาทนะครับรวมปรับสภาพรวมทำสีให้นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองแสน บาทยางเดิมนะครับยางยังสวยๆอยู่เลยนะครับอ่ายางสวยๆอยู่เลยนะครับใช้งานก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงท่อนคลัตช์เดิมไม่เคยตัดท่อนครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับตัวนี้จะเป็นสามสิบสี่แรงม้านะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สองหกศูนย์ห้า ครับเป็นรุ่น L เหมือนกันนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับสองเพลาโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อตัวนี้ก็มีเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับอุปกรณ์ก็จะมี ตัวรถนะครับแล้วก็จะเป็นหางตัดหญ้าหรือว่าใครอยากได้เป็นอุปกรณ์ชิ้นอื่นก็ได้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับ แอล สองหกศูนย์ห้า นะครับอีกหนึ่งตัวจะเป็นเซนโนนะครับ แซด แอล สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นรถเพลาเดียวนะครับเป็นรถเพลาเดียว อืมเพลาเดียวสูบอ่าเพลาเดียวสามสูบนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เฉพาะตัวรถนะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท นะครับมากันต่อครับ ตัวนี้อีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นคูโบต้าสามสิบหกแรงม้านะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับระบบเกียร์จะเป็น เกียร์ shuttle ครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับสองเพลาโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ราคานะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับตัวนี้ให้หางพร้อมนะครับถ้าใครไม่เอาหางก็อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น นะครับ อีกหนึ่งคันครับเดี๋ยวเดินไปชมนะครับอีกหนึ่งคันสวยๆเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์ใบดันแล้วก็จะเป็นหางหรือว่าใครอยากได้เป็นตัวตัดหญ้าก็ได้ครับราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับรถจดปีหกสองนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับรถใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงครับคันนี้ลูกค้าเดินทางมาทดลองขับได้นะครับรถดีเครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้เก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยเป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับสำหรับค่ายยันม่านะครับ ห้าหนึ่งสี่ ที นะครับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ อ่ะก็มาชมกันต่อสำหรับสาวกสามสิบหกแรงม้านะครับตัวนี้เป็นเสากลมนะครับรถปีห้าสี่ยางใหม่สี่เส้นรถเช็คปรับสภาพพร้อมใช้นะครับราคาก็อยู่ที่ สองแสนเเก้าหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ทั้งระบบและเรียบร้อยนะครับ รถใช้งานก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้แถมท่อลั่นทุ่งให้นะครับ เบาะเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกหมากซ้ายขวาตรวจเช็ค เปลี่ยนอ่าเก็บพวกซีลนะครับ ระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มาถัดมาครับ ตัวนี้จะเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้ใบดันใหม่นะครับ ใบมีดใหม่นะครับ อุปกรณ์ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ก็เก็บสีใหม่ทั้งคันครับ ตัวนี้รถเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ก็อยู่ที่ราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เอส พี นะครับ เป็นเกียร์มือนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ ก็เกียร์เข้าข้างพวงมาลัย แล้วก็โครงหลังคาเหลี่ยมนะ ตัวนี้นะครับ เป็นรถจดปี ห้าเก้า นะครับ รถปี ห้าเก้า ถัดมาครับ ตัวนี้เป็น สามหกศูนย์แปด เอส พี เหมือนกันครับ ตัวนี้ราคา สามแสนสามหมื่น นะครับ ตัวนี้ยางเดิมนะครับ ยางเดิมคู่กับตัวรถนะครับ ก็เป็นเกียร์ shuttle เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นหางครับ รถปรับสภาพทำสีใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ทั้งระบบเหมือนกันนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นยันม่าสามสิบเก้า แรงม้านะครับ ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ใบดันนะครับ แล้วก็จะเป็นหางพวนนะครับของ ซี เอ็ม ที ตัวนี้จะเป็นหางพวน ห้า ใบนะครับ รถใช้งาน สองพันหกร้อย ชั่วโมง รถจดปี ห้าเก้า นะครับ คันนี้เป็นล้อขาวนะครับ เป็นรุ่นล้อขาว มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นยันม่าสามสิบเก้า แรงม้านะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่กว่าครับ แต่ราคาเดียวกัน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สภาพยางก็จะจะน้อยกว่าคันนี้นะครับ แต่ว่าราคาเดียวกัน ตัวนี้รถปี หกสอง นะครับ ก็ใช้งาน สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย หรือ สามพันสี่ร้อย เนี่ยแหละครับ คันนี้นะ อ่า สองชิ้นนะครับ สองชิ้นหน้าหลัง สวยๆเลยนะครับ รถแห้งๆเดิมๆ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ก็พวกตระกูลยันม่าเนี่ย คลัตช์เกียร์นะครับ พวกเนี้ยไม่เคยแกะ ไม่เคยตัดท่อนเครื่องไม่เคยทำนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้รถทำสีใหม่นะครับ เปลี่ยนยางหน้าใหม่ บิ้วใหม่นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้รถจดปี หกหนึ่ง เล่มทะเบียนนะครับ ตัวนี้เอกสารชุดโอนพร้อมทุกคันนะครับ สำหรับยันม่าตอนนี้นะครับ เป็นล้อทองปี หกหนึ่ง นะครับ รถเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับ มีทั้งหมด สาม คันนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ที่สาขาสมเด็จอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ สี่สิบ แรงม้าตัวคันโค้งนะครับ อุปกรณ์ใบดันแล้วก็หางพวนนะครับ ยางหน้าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท รถจดปี หกสิบ นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ เป็นรถเช็คปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เก็บสีเปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่แล้วนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้สวยๆ ชั่วโมงน้อยสุดนะครับ ตัวนี้ใช้งาน สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ดูยางครับ mark จุดต่างๆ ไม่เคยแกะ ไม่เคยตัดท่อนครับ ซีลเดิมทุกจุดนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนซีลนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ รถทุกคันเราจัดส่งให้ฟรีนะครับ สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รถใช้งาน หนึ่ง ปีนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวไคนะครับ ตัวนี้ยางสภาพยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูสีใบดันดินครับ เดิม และทุกจุดจุดจะต้องเดิมทุกจุดนะครับ ตัวนี้รถใช้งาน เจ็ดร้อยสิบแปด ชั่วโมงครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลัง สวยมากๆครับคันนี้นะสำหรับ Kubota แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ เป็นรถไล่นะครับ รถมาจากทางอ่าสกลนครนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เป็นตัว special เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์ สภาพยางก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าหลัง ตัวนี้ให้เวทถ่วงล้อด้วยนะครับ ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ รถใช้งาน สองพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการอัปเดตรีวิวสินค้าหน้าร้านรถไถ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ หรือว่าจะเป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ผานพรวน ผานยกล่อง ผานขุดมัน หรือว่าจะเป็นโรตารี่นะครับ ลูกค้า เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้านะครับ ที่หน้าร้านนะครับ ณัฐแทรกเตอร์ของเราได้นะครับ ตอนนั้นก็จะเป็นโรตารี่ แล้วก็จะเป็นตัวตัดหญ้านะครับ สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ที่ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์หกสาม นะครับ สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่สี่เจ็ด นะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ